สวัสดีทุกคนค่ะ PUBG Mobile มีกิจกรรมของขวัญปริศนามาให้เราทำด้วยนะคะ รับทั้งกรอบรูปแล้วก็ชุดน่ารักน่ารักไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ
15 ถึงวันที่ 7 มกราคมนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแจกชุดนะคะทุกคน รวบรวมของขวัญปริศนาโดยการเล่นเกมนั่นแหละ เข้าไปเล่นเกมนะคะ แล้วก็จะได้ชุดเป็นชุด มีชุดนี้นะคะ นี่ชุดนักล่าคาริบู1ตัวนะ1ชุด แล้วก็จะเป็นชุดมีกรอบรูปนะคะ เป็นกรอบรูปคล้ายๆมาลัยอะไรสักอย่างกรอบรูปพวงมาลัยนะ แล้วก็จะมีจีให้นะคะ แค่นี้แหละ มีของขวัญพรีเมียม โอเค ก็ถึงวันที่ 7 มกรานะคะ อยากได้ชุดฟรีถาวรมาใส่นะ ก็เข้าไปทำกิจกรรมได้นะคะ
สวยครับ
Thank you.
รู้สึก
สวย
เพื่อนยิงอย่าง
สวยครับ
โดนลุม
มันก็อะไรอยู่
Watch out!
เห็นแต่หน้าผมเลยนะเป็นชาวบ้านนะ
Watch out!
ตรงไหนนะ
Watch out!
เอ๊ะมันอยู่ ต้องไป
อุ้ย หลายตัวนะ